สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้มาพบกับคลิปสหายฟิชชิ่งนะครับวันนี้น้าหนวดเอารอกหนึ่งตัวมารีวิวให้ชมกันนะ เป็นรอกตัว top นะครับของทางค่าย ABU เหมือนกันนะตัวนี้มีชื่อว่า ABU GARCIA REVO ALC นะครับ IB7 นั่นเองนะครับตัวนี้ต้องขอบคุณนะครับน้าเอี่ยวนะครับสหายน้าหนวดที่อยู่ที่อำเภอแกลงนะครับที่สนับสนุนมาให้น้าหนวดทำรีวิวนะครับให้ FC ได้ชมกันนั่นเองบอกก่อนเลยตัวนี้เป็นรอกมือ2นะที่น้าเอี่ยวเนี่ยซื้อมาเก็บสะสมแล้วก็ใช้งานด้วยนะครับพอดีเราได้ไปตกปลาด้วยกันแล้วก็น้าหนวดก็บอกว่าขอยืมมารีวิวหน่อยนะน้าเอี่ยวบอกว่าจัดไปนะไม่มีปัญหาอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องแกะกล่องนะครับเพราะว่ากล่องเขาแกะไว้อยู่แล้วนะครับโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสเปคบนกล่องกันนิดนึงนะครับตัวกล่องก็อาจจะนะตามสภาพนะครับมันเป็นกล่องมือ2แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นรอกมือ2ที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับกล่องพวกนี้ก็คือเก็บไว้นะและหนวดบอกหลายๆคนแล้วว่าบางทีถ้าเราเนี่ยคือจริงๆแล้วรอกตกปลาเนี่ยมันเล่นแร่แปรธาตุมันขายต่อกันได้ยิ่งเฉพาะตัว top ตัวที่มีแบรนด์เนมหน่อยเนี่ยนะครับมันสามารถขายต่อได้นั่นเองนะครับเก็บกล่องไว้ด้วยนะอ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องของ ABU GARCIA นะครับ part นี้เดี๋ยวคุยกันเรื่องของตัวกล่องก่อนนะครับก็Revo ALC IB7 นะครับนี่คือรหัสของเขานะแล้วก็อัตรา gear ratio 1.7 ต่อ 1 นะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปดูสเปคข้างกล่องด้วยนะครับดูรอบๆก่อนนะนี่แบบนี้เลยนะมาดูสเปคข้างกล่องกันนิดนึงนะครับ ศึกษาไปพร้อมๆกันเลยนะครับตัวนี้มีแบริ่งทั้งหมด8ลูกนะครับ8ตลับนั่นเองแล้วก็อัตรา gear ratio อยู่ที่ 7.1 ต่อ 1 นะครับก็ถือว่าเป็นรอกอีกหนึ่งตัวที่มีรอบจัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราการเก็บสายนะครับต่อการหมุนแขน1รอบเนี่ยก็อยู่ที่71เซนติเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่7กิโลกรัมหรือว่า 15.5 ปอนด์นั่นเองนะครับถือว่าให้กำลังเบรกมาค่อนข้างเยอะเลยนะตัวนี้นะสบายใจได้สำหรับงานหลากหลายรูปแบบเลยนะและหนวดได้ไปเห็นนะเอี่ยวใช้มาแล้วนะครับก็คือตีเหยื่อได้ดีมากเงียบนิ่งเลยแหละนะครับน้ำหนักของเจ้ารอกตัวนี้อยู่ที่149 กรัมนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรอกที่มีน้ำหนักเบาหนึ่งตัวเลยนะถ้านำไปประกอบกับคันที่แบบเจ๋งๆสักหน่อยนะโอ้โหตีได้ทั้งวันแน่ๆเลยนะครับแล้วก็อัตราการจุสายนะครับถ้าตีเป็นสาย12ปอนด์เนี่ยก็จะจุได้อยู่ที่100เมตรนั่นเองนะแล้วก็ถ้าเป็น เดี๋ยวนะ ขนาดสายที่มีหน้าตัด 0.285 มิลลิเมตรเนี่ยก็จะจุได้ 100 เมตรนั่นเองคือเขาแปลงมานะครับแปลงมาอันนี้เป็นแบบขนาดสายเป็นปอนด์อันนี้เป็นขนาดหน้าตัดของสายนะครับเป็นมิลลิเมตรเนี่ยนะครับก็จุได้ 100 เมตรก็ถือว่าพอสมควรเลยแหละเยอะเลยแหละนะครับถือว่าการจุสายเนี่ยก็เพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วแหละนะครับวัยรุ่นอ้าวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันนะครับตัว product กันนะครับตัวนี้นะ ABU REVO ALC IB7 นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาของ เจ้า ABU ALC IB7 นั่นเองนะครับคือสภาพเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะคือมันเป็นรอกที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะหนวดก็อยากเอามาถ่ายทอดรีวิวให้ได้ชมกันนะครับน้องๆที่ เขาเรียกยังไม่เคยเห็นรายละเอียดเนี่ยนะหนวดก็เอาสเปคเอาอะไรมาให้ดูกันนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งนะครับจากทางค่าย ABU แล้วก็ สำหรับตัวท็อปทั้งหลายเนี่ยนะครับของค่าย ABU เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะผลิตที่ประเทศเกาหลีนี่เกาหลีนะครับ Made in Korea นั่นเองนี่นะครับรหัสของเขา ABU REVO ALC IB7 นะครับก็ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะครับของน้าหนวดก็มีอยู่1ตัวที่เป็น MG Extreme นั่นก็ผลิตที่เกาหลีเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นซีรีส์ลองลงมาก็จะผลิตที่ประเทศจีนนั่นเองนะอ่ะเบื้องต้นนะมาดูกันเลยนะครับรายละเอียดของเจ้า ALC IB7 มีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่จะได้มานะครับก็จะเป็นแขนคาร์บอนนะครับตัวนี้จะมากับตัวรอกเลยนะครับลืมบอกไปนะในกล่องเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นรอกมือสองนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยเขาก็จะมีนี่นะครับส่วนใหญ่ตัวท็อปๆเนี่ยเขาจะมีน้ำมันสำหรับใส่ลูกปืนมาให้ด้วยแล้วก็มี manual อยู่ข้างล่างนะครับมี manual อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้รู้สึกเขาจะมีเพจของตัวล็อกน็อตไว้ด้วยนะครับเพจของตัวล็อกน็อต แขนหมุนนั่นนะครับแต่ว่าของที่นายเอี่ยวได้มาเนี่ย ไม่ได้ตัวเพจมานะครับมันจะแถมมาหลายๆสีอ่ะหรือยังไงนี่แหละนะครับเท่าที่น้าหนวดเคยดูรีวิวเบื้องต้นบ้างนะครับก็จะแถมแบบนั้นมาให้นะครับแต่ว่าของมาถึงมือน้าเอี่ยวแล้วมันได้มาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับน้าหนวดจะพยายามมาอธิบายสเปคนะแล้วก็รายละเอียดตัวสินค้าให้ฟังกันเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่ได้มานะจะเป็นแขนคาร์บอนนะครับแล้วก็ knob ตัวนี้เป็น knob ยาง EVA นะครับนี่ก็ถือว่าลื่นเลยแหละนะครับผ่านการใช้งานมาแล้วนะมันอาจจะไม่ได้สวยงามเพราะว่าของใช้งานแต่ว่าสภาพโดยรวมนี่เจ๋งมากนะครับที่น้าหนวดบอกนะครับที่เขาจะแถมมาจะเป็นเพจตัวนี้นะครับจะเป็นเพจสีอื่นด้วยนะครับแต่ไม่มั่นใจว่ามีมาให้กี่สีนะครับแต่ว่าของมาถึงมือน้าเอี่ยวเนี่ยมันเป็นของมือสองแล้วเขาน่าจะเอาไปใช้งานแล้วแหละหรือเอาไปขายอะไรก็ไม่รู้นะครับ Star Deck ตัวนี้เนี่ยมีเสียงนะเนี่ย Star Deck มีเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มเขาเรียกว่า ปรับคอน spool มีเสียงเหมือนกันนี่นะครับปรับคอน spool ก็มีเสียงเหมือนกันนะครับตัวนี้เห็นนะเอี่ยวตีมาแล้วนะสวยงามเลยแหละลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยแหละนะครับ บนตัวนะครับสกรีนว่า Revo นะ ALC-IB7 นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะ บอกว่ามี8ลูกปืนนะครับแล้วก็อะไรอีกล่ะ Swedish Engineering Engineered เนี่ยประมาณนั้นนะก็คือจริงๆของ ABU GARCIA เนี่ยมันเป็นเรื่องของการออกแบบเรื่องของการดีไซน์มาจากประเทศสวีเดนนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มี อะไรนะเขียนว่า Revo ALC-IB7 อีกเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนนะตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์โลโก้ ABU นะครับตรงนี้ก็เป็น ปุ่ม จุดปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นเองตัวนี้เป็นหน่วง2ระบบนะครับ ด้านใต้นะครับจะมีสติกเกอร์นะครับ Made in Korea นะครับแล้วก็มีน่าจะเป็นโค้ดของเขานะครับ 00D17AK ตัวนี้น่าจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่ละตัวนะครับน่าจะ run โค้ดแตกต่างกันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ดูสิดูความลื่นหน่อยเอาอันนี้เป็นหนืดนะเดี๋ยวนะลองปรับดิ แบบนี้ปั๊บ นี่เงียบนิ่งเลยนะครับนี่คือรอกมือสองนะคือรอกมือสองที่ผ่านการใช้งานมาแล้วพอสมควรต้องบอกว่าพอสมควรเลยแหละนะครับเพราะว่าเจ้าของเองปัจจุบันนะเอี่ยวเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักเหมือนกันนะครับในการตีเหยื่อเบาบ้างนะครับหรือว่าปลายางบ้างนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยแหละนะครับจากที่น้าหนวดได้เห็นนะนี่ก็เป็นสภาพโดยรวมนะครับรีโวตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่เท่าไหร่นะหนวดไม่มั่นใจนะครับที่เป็นทรงหน้าแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ย ที่เป็นพวก IB ทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นทรงหน้าแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับล่าสุดน้าหนวดก็ลองให้น้าเอี่ยวเนี่ยลองเอา spool ตื้นที่น้าหนวดมีเนี่ยนะครับ1อันเนี่ยเอาไปลองใส่ดูก็ถือว่าใส่ได้นะแต่เพียงว่าการคุมฟู่จะเป็นไปยากนะครับเป็นไปได้ยากเพราะว่า spool แต่งเนี่ย spool ตื้นอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ครั้งแรกให้มันเหมาะสมกับตัวหน่วงที่มีอยู่นั่นเองนะครับนี่นะคือหมุนขวานะน้าหนวดอาจจะงงๆนิดนึงกับการหมุนขวานี่แหละนะครับเพราะว่าไม่ค่อยถนัดหมุนขวาด้วยนะครับนะแต่ว่าเบื้องต้นนะครับด้วย ความรู้สึกในการหมุนอันนี้รอกมือสองนะ ถือว่ายังแบบยังเนียนกริบอยู่เลยแต่ว่าในเรื่องของการดูแลรักษานะครับได้คุยกับน้าเอี่ยวเนี่ยก็ดูแลรักษารอกเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับมีบ้างนะครับที่เอาไปตกน้ำเค็มนะครับแต่ว่าก็เอากลับมาเนี่ยก็มาล้างรอกดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ซื้อมามือสองถือว่าคุ้มมากนะถือว่าคุ้มมากใครที่อยากเล่น รอกตระกูลรีโวเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องไปมือหนึ่งก็ได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าได้มือสองมาเนี่ยถ้าน้าหนวดเห็นนะเท่าที่ได้เห็นนะก็จะเป็นรอกที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ในสภาพที่สวยงามอยู่แล้วอ่ะนะครับนี่นะไกด์เนี่ยไกด์เป็นทองเหลืองเนาะตัวลายไกด์เป็นทองเหลืองนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ABU ตัว top เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีในเรื่องของตัว ช่องนะครับที่เปิดเพื่อเติมจาระบีด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปิดฝารอกนะครับเปิดตรงนี้นะครับเนี่ยขันน็อตตรงนี้แล้วก็ เอาฝาตรงนี้ออกนะครับเล็กๆเนี่ยแล้วก็เติมจาระบีได้เลยนะครับมันก็จะเห็นตัวเฟือง main เฟืองเลยแหละนะครับ นั่นเองนะอันนี้เป็นโดยรอบเลยนะเดี๋ยวนวดพาไปดูในเรื่องของระบบภายในนิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรื่องของหน่วงแม่เหล็กอะไรต่างๆนะครับวัยรุ่นครับมาต่อกันเลยครับมาดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบหน่วงกันนะครับของ ABU REVO ALC-IB7 กันนะครับตัวนี้เป็นระบบหน่วง2ระบบนะครับก็จะมีระบบแบบ magnet นะครับก็คือว่าระบบหน่วงแม่เหล็กนั่นเองนะครับแล้วก็ระบบหน่วงแบบเม็ดลานี่แบบนี้ด้วยนะครับมีมาให้2เม็ดนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออธิบายในเรื่องของระบบหน่วงเม็ดลาก่อนนะครับหลักๆที่ได้สัมผัสนะครับแล้วก็ได้ลองพูดคุยกันนะเอี่ยวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ หลายๆคนก็จะเริ่มด้วยการเปิดหน่วง1เม็ดก่อนเม็ดลานะครับเปิดแบบนี้นะครับเปิดแบบนี้นะครับเวลามันทำงานเห็นไหมครับมันจะโผล่มาอย่างนี้ตามแรงเหวี่ยงของ เขาเรียก spool อะตามเขาเรียก มันเป็นการกระทำในเรื่องของการหนีศูนย์กลางนะครับเนี่ยเปิดเม็ดนึงมันก็จะออกไปแบบนี้นะครับและไอ้ตัวที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไปสีกับขอบ spool นี่สีกับขอบ spool ที่เป็นเนี่ยทองเหลืองแบบนี้นะครับเนี่ยสีกับขอบ spool แบบนี้นะครับเปิด1เม็ดนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเปิด1เม็ดหรือจะเปิด2เม็ดก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักเหยื่อนะครับเราจะเปิด2เม็ดก็ได้ถ้าเปิด2เม็ดก็ทำงานแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ2ด้านแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับแรงเหวี่ยงที่กระทำนะครับ อย่างน้าหนวดมี1ตัวเนี่ยที่บอกไปก็คือ MG Extreme ตัวนั้นก็นะครับเป็นเม็ดลาที่อิสระตลอดเวลานะครับปิดไม่ได้นะครับตัวนั้นก็ทำงานตามแรงเหวี่ยงหรือแรงกระทำหนีศูนย์กลางเหมือนกันตัวนี้ก็เช่นกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นระบบที่สามารถปิดได้นะครับ Revo ที่น้าหนวดรีวิวอยู่ตัวนี้เป็น Revo ที่เป็นเขาเรียกว่า gen เขาเรียก gen ใหม่ๆแล้วนะครับอย่างของน้าหนวดเนี่ยเป็น Revo gen เก่าที่ยังใช้ IVBC อยู่นะครับฉะนั้น มันยังเป็นระบบเดียวนะครับระบบหน่วงเม็ดลาแบบระบบเดียวแต่ปัจจุบันอย่างนี้เนี่ยนะครับมี2ระบบซึ่ง น่าจะตอบโจทย์นักตกปลาเยอะแยะมากมายเลยสำหรับวิธีใช้และวิธีการปรับแต่งนะครับเมื่อก่อนน้าหนวดก็งงนะว่าไอ้เม็ดลามันใช้ยังไงว่าใช้ยากไหมวะแต่พอมาได้สัมผัสนะมันทำงานดีนะน้าหนวดชอบนะมันทำงานดีเลยแหละนะครับด้วยแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางนั่นแหละนะครับนี่แบบนี้เลย ต่อไปก็เรื่องของ ระบบหน่วงแบบ magnet นะครับตัวนี้เป็นระบบหน่วงแบบ magnet ที่สามารถปรับระดับได้ดูนะครับนี่มันจะขึ้นลงเหมือนระบบหน่วงของเราที่เราใช้กันอยู่นั่นแหละนะครับก็หุบเข้าหุบออกนะครับตามระยะนั่นเองนะครับเป็นการสร้างสนามแม่เหล็กนะครับให้กับตัว spool นะครับที่เป็นโลหะนะครับต้องบอกก่อนนะการสร้างสนามแม่เหล็กก็คือเกิดขึ้นในระหว่างที่ spool เนี่ย spool นี้ต้องบอกก่อนนะมันเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมนั่นเองนะครับใครอย่าไปคิดนะว่าเฮ้ยแรงดูดหรือแรงผลักหรืออะไรแบบนี้นะครับที่น้องๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับว่าเฮ้ยแม่เหล็กมันก็ต้องดูดเหล็กสินะครับแต่มันไม่ได้ดูดกับไอตัวอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมอะไรแบบนี้นะคือ <coughs> มันเป็นแบบนี้วิธีการของมันก็คือว่า เมื่อมีการหมุนผ่านนะครับด้วยโลหะหมุนผ่านแม่เหล็กเนี่ยนะครับมันจะเกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะครับระหว่างตัวนี้นะครับมันจะเกิดการผลักและการดันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าแม่เหล็กของเราเนี่ยเราใส่เป็นขั้วเหนือใต้เหนือใต้เหนือใต้สลับกันนะครับเมื่อมีโลหะวิ่งผ่านด้วยความเร็วเนี่ยนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึงไอ้ตัว อะไรหน่วงเม็ดลานะที่มันทำแบบระบบ mechanic นะครับแต่ระบบหน่วงแม่เหล็กเนี่ยนะครับเมื่อมีการหมุนผ่านกันระหว่าง สนามแม่เหล็กนะครับที่เราได้วางแม่เหล็กไว้เนี่ยนะครับมันจะเกิดการผลักและการดันกันและกันนะครับจึงทำให้เกิดระบบหน่วงขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นหลายๆคนสงสัยนะครับทำไม spool ที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ถึงเป็นสนามแม่เหล็กได้จริงๆแล้วถ้ามันเป็นโลหะอะไรก็แล้วแต่มันสามารถสร้างสนามแม่เหล็กได้ทั้งนั้นเลยกับตัวแม่เหล็กพวกนี้แหละนะครับนี่นะอ่ะก็ พื้นฐานตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมี step ขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นหน่วงเม็ดลานะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีแผ่นอลูมิเนียมนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่นนะครับเป็น step ขึ้นมาเพื่อมากระทำสนามแม่เหล็กกับตัวหน่วงแม่เหล็กที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับเนี่ยพอใส่ไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่ดูนะ ใส่ไปนะครับมันก็จะเกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเมื่อมันหมุนภายในนะครับสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นระหว่างโลหะกับแม่เหล็กเนี่ยก็จะเกิดการผลักและดันกันนั่นเองนะครับนี่นะนั่นก็เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับที่มีมาให้นะครับ2ระบบนะครับก็คือระบบหน่วงแม่เหล็กแล้วก็ระบบหน่วงเม็ดลานะครับสำหรับ ALC-IB7 นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับบางคนก็ปิดเม็ดลาเลยแล้วก็ใช้หน่วงแม่เหล็กอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของน้ำหนักเหยื่อที่เราจะใช้แล้วก็ลักษณะอุปกรณ์ที่เราจะนำไปประกอบนะครับเห็นนักเอียวบอกว่าคือถ้าเอาไปประกอบกับคันแข็งๆนะครับแล้วก็ตีเหยื่อน้ำหนักเยอะๆก็ต้องเปิดเม็ดลาช่วยด้วยแล้วก็ผสมกับหน่วงแม่เหล็กนะครับแต่ถ้าเราไปใช้กับคันอ่อนๆนะครับคัน medium light หรือคัน light อะไรพวกนี้นะครับ 4-10 นะครับหรือลงไปถึงงาน UL ก็ตีได้เหมือนกันนะเราก็ปิดเม็ดลาซะแล้วก็เปิดหน่วงแม่เหล็กใช้อย่างเดียวนะครับก็สามารถตีเหยื่อเบาได้แล้วนะครับด้วยลักษณะ spool เนี่ยไม่ได้ลึกมากนะครับ spool เป็นกึ่งลึกกึ่งตื้นนะครับฉะนั้น 100 เมตรที่บอกไว้เนี่ยเพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วนะครับนี่นั่นก็เป็นโดยรวมของลักษณะหน่วงนะ2ระบบที่มีให้ของเจ้า ALC-IB7 นั่นเองครับมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้ว ALC-IB7 เราไปแต่งอะไรได้บ้างอีกนะครับก็เต็มที่นะน้าหนวดก็บอกเลยนะครับ spool ตื้นสามารถหาซื้อได้นะครับสามารถหามาใส่ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียเรื่องของไอตัวเพจตัวนี้แหละนะครับที่มันอาจจะไม่ตรงรุ่นซะทีเดียวมันก็อาจจะต้องทำใจหน่อยแต่ว่าถ้าตีเหยื่อเบาตีได้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องของแขนนะครับ knob ก็สามารถไปอัปเกรดได้นะครับตัว knob นี้สามารถอัปเกรดได้เลยนะครับหา knob เจ๋งๆมาใส่ได้นะครับรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆที่อาบูเนี่ยเขามีนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะมันจะเป็นค่ายแต่งของอาบูน่าจะเป็น AMO เนาะก็จะมีพวก spool นะครับมีแม่เหล็กนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับแต่งคือใส่ให้สวยงามนี่ก็สามารถทำได้ Star Deck ก็สามารถแต่งได้เหมือนกันหา Star Deck ที่เป็นคาร์บอนมาใส่ก็ได้ไล่เบาได้อีกนะตัวนี้เนี่ยอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับวัยรุ่นสำหรับ ABU REVO ALC IB7 ตัวนี้ที่น้าหนวดนำมาให้ชมกันนะครับก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะพยายามหารอกตกปลามารีวิวให้ชมกันแบบนี้นะครับว่าลักษณะเป็นยังไงบ้างภายนอกภายในนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับลื้อนะเพราะว่าเป็นของที่น้าเขาสนับสนุนมานะครับเพื่อให้เอามาเป็นวิทยาทานร่วมกันนั่นเองนะครับขอบคุณนะเอี่ยวอีกครั้งนะสหายจากอำเภอแกลงของน้าหนวดเองนะครับก็หน้าที่สนับสนุนเจ้า ABU REVO ALC IB7 ตัวนี้มาให้ชมกันนั่นเองนะครับสำหรับน้าหนวดนะถือว่าประทับใจเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเท่าที่ได้เห็นน้าเอี่ยวใช้งานนะและการสัมผัสด้วยตัวเองก็ถือว่าตัวท็อปของ ABU นี่ก็ถือว่าไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับอย่างที่น้าหนวดเคยสัมผัสมาแล้วกับตัวเองสำหรับเจ้า อะไรนะ MG Extreme ที่น้าหนวดมีนั่นเป็นระบบหน่วงเม็ดลาแบบอิสระด้วยนะครับก็ถือว่าตีดีเลยแหละพอมาเจอตัวนี้เข้าเนี่ยโอ้โหรู้สึกประทับใจแล้วคิดว่าอาจจะต้องหามาเก็บไว้สักตัวเหมือนกันนะเดี๋ยวขอเก็บเงินแอบเมียก่อนนะครับอย่าไปบอกใครนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ FC ท่านไหนน้องๆท่านไหนนะครับนานาท่านไหนที่เคยใช้แล้วเนี่ยหรือว่า เป็นโมเดลที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมีข้อแนะนำอย่างไรในการแต่งรอกหรือว่าในการอัปเกรดนะหรือว่ามีประสบการณ์การใช้งานอย่างไรก็นำมาแชร์กันได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะครับมาแชร์ประสบการณ์กันสำหรับสาวกอาบูนะครับวันนี้เนี่ยท่านหนวดบรรยายอะไรขาดตกบกพร่องไปบ้างเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยช่องทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับน้าเอี่ยวนะครับสหายจากประแสหรือว่าสหายจากอำเภอแกลงของน้าหนวดนั่นเองนะครับที่ ส่งรอกมาให้รีวิวให้ FC ได้ชมกันนั่นเองอ้าววันนี้ลาไปก่อนนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า ABU GARCIA REVO ALC-IB7 ก็สอบถามมาได้นะครับ รอกอยู่ในมือน้าหนวด แล้วก็อยู่ใกล้ตัวน้าหนวดสามารถหาคำตอบหาข้อมูลมาให้ได้แน่นอนนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ปูนปูน